ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หลังจากที่แม่งูออกไข่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะพาแม่งูไปอาบน้ำกันนะครับ สาเหตุที่เราจะต้องพาแม่งูไปอาบน้ำเนี่ยก็เพื่อเราจะทำการฟอกสบู่ให้กับแม่งูนะครับ เพื่อ ให้กลิ่นฟีโรโมนหรือว่ากลิ่นตัวในขณะที่แม่งูท้องเนี่ยเจือจางแล้วก็หายไปนะครับ เพราะว่า แม่งูเนี่ยถ้าไม่ทำการล้างตัวเขาเนี่ยเขาจะเหมือนกับว่ายังไม่กลับมากินนะครับ การล้างตัวของเขานะครับ ก็จะทำให้แม่งูนั้นกลับมากิน เร็วขึ้นนะครับ เพื่อเราจะได้ ทำการขุนแม่พันธุ์นะครับ เพื่อให้ มีความสมบูรณ์ในไว้สำหรับปีต่อๆไปนะครับหลังจากเราอาบน้ำให้เขาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ล้างตัวให้สะอาดเอี่ยมอ่อง แล้วก็ตรวจสอบนะครับว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ถ้าตรวจสอบดูแล้วว่าไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ ก็พาแม่งูนะครับ ไปเช็ดตัวได้เลยครับผม อันนี้เราก็ทำการเช็ดตัวแม่งูต่อนะครับ เตรียมผ้าขนหนูไว้เรียบร้อย เช็ดให้สะอาดให้แห้งเลยนะครับ แล้วเพื่อที่จะกลับไปที่กล่องนะครับ อันนี้ผมก็ อาบน้ำเรียบร้อยแล้วก็เช็คความหอมสักนิดนึง